สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab นะครับ แล้วก็อยู่ในเกม The First Descendant กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับปืนที่ คิดว่า meta ใช้คำว่า meta ได้ ปืนที่ใช้คำว่า meta ได้เลยนะ คือที่ผมไปศึกษามานะ เท่าที่ผมทราบแล้วกัน ผมกลัวว่าสิ่งที่ผมพูดไปแล้วมันจะแบบ เอ้ย ไม่ถูกต้องนะ ก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ แต่นี่คือสิ่งที่ผมเล่นอยู่ แล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันว่า อันนี้คือปืนที่ผมคิดว่าเป็นปืน meta หลังจากที่ผมได้ลองมาหลายๆปืนแล้วนะ โอเค ปืนแรกนะครับ Thundercase ตัวนี้ครับ Thundercase เป็นปืนที่ craft ตั้งแต่ต้นเกมแรกๆเลย แล้วก็สามารถที่จะ craft แบบไปฟาร์มซ้ำๆ แล้วก็อัปเกรดปืนขึ้นมาได้เลยนะ อย่างที่ผมทำนี่ก็คืออัปเกรดไปแล้ว3ขั้น เพราะว่ามันเป็นปืน SMG ที่ทำ damage AOE ได้นะฮะ มันจะเคยพูดไปคลิปที่แล้วแต่ไม่เป็นไร คือปืนเนี่ยดียังไง มันดีใน เรียกว่าเป็นการวิ่งยิง ถ้าเกิดคุณต้องการแบบไปเก็บเวลเร็วๆปืนนี้คือปืนที่ได้ใช้ครับ เอาไปใช้ครับ วิ่งยิง ไม่ว่าตัวไหนใช้ก็ได้ครับ คือผมแนะนำคือ bunny ไอ้พวกสายวิ่งยิงเนี่ย มัน ต้อง คือเขาต้องการความคล่องตัว ก็ต้องใช้ปืนที่วิ่งยิงได้ จะใช้ Assault Rifle หรือว่าใช้ Machine Gun เลย มันก็จะเดิน มันจะวิ่งยิงไม่ได้ มันจะเดินช้า คนที่ตีประชิด ผมก็แนะนำว่าต้องใช้เป็น SMG เป็นหลัก แต่คนที่ ยืนระยะแล้วยิงอย่าง ajax เนี่ย จะเปลี่ยนเป็นอีกปืนหนึ่ง แต่ ถ้าเกิดคุณต้องการความเร็ว ajax ก็ใช้ปืน Thundercase ได้ครับ คุณก็วิ่งซัดเลยครับ จากที่คุณใช้ skill โล่ตั้งป้องกัน คุณก็เปลี่ยนไปใช้ skill กระโดดทุบ แล้วก็ กดตัว V ระเบิดรอบตัวก็ว่ากันไป ซึ่งมันเล่นได้แต่ Thundercase ต้องบอกว่าเป็น SMG ที่ค่อนข้าง top tier มากๆเลยนะครับ แล้วก็ ปืนที่เรียกว่ามาแรงมาก เป็นเรียกว่าปืนโคตรโหดในยุคนี้เลยก็คือ Hammer ครับ หลังจากที่สตรีมเมอร์หลายๆท่านได้ลงกันแล้วนะฮะของต่างชาติ ผมก็เลยเอามาลองครับ ก็คือไปฟาร์มในด่านที่แบบ หา เลเวลไม่ได้สูง แต่ผมมาอัพเลเวลทีหลังได้ คือปืนน่ะคุณสามารถไปฟาร์มแล้วแบบอัพมาเลเวลทีหลังได้นะ ปืน Hammer ตัวนี้รู้สึกจะตกที่นี่นะ เอ๊ะไม่ใช่ เอ๊ะอันนี้มันฟาร์มอะไรวะ ผมจำได้ผมเคยมาฟาร์มอะไรที่นี่ สักครู่นะครับ เดี๋ยวหาแป๊บ เจอละ อยู่ข้างล่างนี่เองนะ อันนี้ นี่ฮะ อยู่ใน Agna Desert ตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ The Remnant นะครับ อันนี้ซูมออกให้นะ Agna Desert คืออันนี้ครับ แบบนี้ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ อาจจะมี map ก่อน map ที่ตกก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะมีเหมือนกันนะ จำไม่ได้ คุณต้องไปไล่ดูแหละ คือผมจำไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถ้าคุณเวลเท่าไหร่คุณก็ลอง search ดู เอาเมาส์ไปจิ้มแล้วก็กด Alternate ค้างไว้ลาก scroll ลงนะครับ เพื่อดูว่าตกปืนอะไร แล้วคุณต้องการปืนอะไร นะคุณก็สามารถมาฟาร์มได้ย้ำๆย้ำๆลงไปถ้าเกิดเล่นรอบหนึ่งมันไม่ตกคุณก็ย้ำไปอีกรอบหนึ่งคิดว่าน่าจะตกแหละแบบ มันตกไม่ยากปืนพวกนี้มันตกไม่ยากเลยปืนสีม่วง ทีนี้ไอ้ Hammer อะมาที่เดิมนั้นอันนี้นะ นี่ครับปืน Hammer ตัวนี้ครับตกที่ด่านนี้นะทีนี้มันตกมาเวลประมาณ40กว่า คุณก็เอาปืนเนี่ยไปอัปเกรดได้ครับเดี๋ยวผมจะ วิ่งไป ให้ดูที่อัปเกรดปืนนะเผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ว่าอัปเกรดปืนได้อัพได้ทั้งในเมืองแล้วก็ในแคมป์นอกเมืองก่อนที่คุณจะเริ่มวิ่งไป quest ต่างๆนะพอคุณวับไปถึงแบบเก็บเวลปุ๊บคุณก็ หันมองข้างหลังนิดนึงข้างๆนิดนึงนะฮะหาเครื่องแบบนี้ฮะ เครื่องหน้าตาแบบนี้ workbench ตัวเนี้ยมันเอาไว้ เกี่ยวกับ อัพเลเวลอาวุธเปลี่ยนออฟอาวุธ เนี่ยคุณก็ใส่ลงไปแล้วคุณก็เอาอาวุธเลเวลสูงๆใส่ลงไปทีนี้ ทำเหมือนปืนทองแหละแต่ว่าแร่ที่ใช้มันต่างกันนี่ฮะมันใช้สีฟ้าครับ ถ้าปืนทองมันใช้สีทองใช่ไหมทองหรือม่วงนะผมลืมเดี๋ยว เนี่ยปืนทองใช้สีม่วงพื้นม่วงหมายถึงว่าพื้นม่วงไอ้เม็ดสีทองนี่แหละแต่พื้นม่วง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นปืนสีม่วงเนี่ย hammer ตัวนี้ก็คือใช้เป็นสีฟ้า เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยก็ได้แป๊บหนึ่งนะคือผมมี craft ทิ้งไว้แหละ ปืนนี้ดีจริงมันเป็นปืนเรียกว่า
Oh,
ปืนพิฆาตบอส
Child.
คือ
What do you need?
บอสใดๆในเกมนี่ น้องคือโนหนึ่งอะ โนหนึ่งของจริง คือแรงไปไหนอะ แรงแบบเหมือนจะแรงทุกระยะแล้วก็ รัว กระสุน100 นัดซัดกันยาวๆคือใช้ได้ดีทุกอาชีพคิดว่าน่าจะโดน nerf นี่เวล76ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สีม่วงหรือสีทองอะไรใดๆนะฮะใช้สีฟ้าก็ได้ครับได้ attack เท่ากันมันแค่ดันเลเวลขึ้นไป อย่างนี้ปึ้ง เนี่ย hammer ผมก็เวล76ละแค่นี้เลย ทำได้ทุกเครื่องนะครับที่เป็นเครื่องหน้าตา workbench แบบนี้นี่หน้าตาแบบนี้นะ ก็มาอัปเกรดปืนแล้วก็ถ้าต้องการเปลี่ยนออฟปืนคุณก็มาที่ตรงนี้สีม่วงก็เปลี่ยนออฟปืนได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมโชคดีหน่อย ผมได้เนี่ยติดยิ่งติดสายฟ้ายิ่ง crit rate crit damage มาครบเลยเหลือแค่แถวเดียวที่ต้องแก้แต่ผมคงยังไม่แก้ปล่อยวิ่งไว้แบบนี้แหละเล่นแบบนี้ แล้วก็ Enchant Unique Ability อันนี้เป็นของสีทองเท่านั้นนะครับปืนทองอันนี้ก็คือได้ปืนทองซ้ำมาอัปเกรดก็คือคุณจะใช้กับปืน Thunder Case อันนี้นะ อันนี้อัปเกรดได้นะฮะก็ ผมแนะนำว่า ไว้ late game หลังๆคุณค่อยมาอัพเพราะช่วงแรกๆถ้าเวลยังไม่ตันมันก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันแรงขนาดไหน เอาไปที่บอส Pyro แล้วคือสูงสุดที่ผมไปได้ตอนนี้คือ Pyro เวล66ก็คือลงตาม เรียกว่าตามเลเวลตามมาตรฐานซึ่งมันควรจะ เรียกว่ายังไงเดีย ก่อนที่ผมใช้ปืนเนี้ยผม ว่ามัน ผมเล่น gley ด้วยนะ แล้วผมรู้สึกว่า damage สู้เล่น ajax ไม่ได้ทั้งแต่ตอนเล่น gley ผมไม่ได้ใช้ปืน Hammer นะ ถ้า gley ถือปืน Hammer เนี่ยมันจะ แรงกว่าเดิม คือผมเพราะว่า gley มันเป็นเปลี่ยนโหมดเป็น Frenzy แต่แรกมาด้วยตัวเองก็ ไม่มีโล่ ajax มีโล่ไง อ่ะเดี๋ยวรอเจอห้องก่อนสักครู่ อ่ะเจอห้องแล้ว มาดูกัน ผมจะถือปืน Hammer นะฮะ ปืนเดียวเลย เดี๋ยวผมไปยืนหน้าบอสเลย คิดว่าชนบอสได้อยู่แหละ คิดว่าชนบอสได้ระดับหนึ่ง เลยอ่ะเขามากับเราอะ เขาไว้ใจเรา เราจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง ไป เนี่ยดู damage ฮะนี่ damage เวลยังไม่เยอะนะฮะแล้วก็ ยิงไม่ค่อยโดนจุด อุ๊ชุบกลางโล่ไปครับ เนื่องจากว่า ตัว ajax ผมเลเวลยังไม่เยอะนะครับโล่แตกง่ายมาก เคลียร์ลูกน้องให้เพื่อนหน่อยฮะพอดีว่าผมคือตัว tank นะเขาคือตัวทำ damage แต่คุณสามารถดู damage ได้ฮะเนี่ยครับ เยอะนะ ต้องรีบกางโล่ก่อน กระสุนหมด โอ้ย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  กางโล่ให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเติมกระสุนโอ้ยจะตาย เติมต้องเติมกระสุนก่อน เฮ้ย ไม่มีใครยิงไงข้างบนเหรอวะ เฮ้ยน่าเกลียดนะสปอนอย่างนี้ นี่แน่ เนี่ยฮะข้อดีของ ajax ครับยืนกันยาวๆ เฮ้ยมันติด cooldown แล้ว ขอกระสุนหน่อยไปไหนละอ๋อบอสโดดไปแล้ว เนี่ยจะเห็นว่า damage ajax ทำ damage ได้อย่างนี้มันเยอะนะครับดู เห็นไหมโอ้โหยิงอัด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  ว่ารอบนี้ไม่ผ่าน <laughs> ผมว่ารอบนี้ไม่ผ่านทำไมเหมือน damage รวมๆมัน โอ้ยฮ่าไม่เห็นไม่เห็น ใครจะเป็นอะไรไหมเนี่ยอยากได้เลือดจังเลย เฮ้ยเกือบไป โอ้ยนี่ไงว่าแล้วเห็นอะไรหางตา นึกว่าจะโดนแล้ว อ่อนอยู่ที่ท้องไหล่ยังไม่แตกอีกเหรอ โอ้โห พวกพี่ damage เขาทำอะไรกันอ่ะนี่กลางโลกก่อนมันอัดลูกใหญ่มา นี่ทำไมเขายืนนิ่งอ่ะ ผมจะตายเอา โอ้ยมากลางโล่ให้ไม่ทัน เอาโดนออกก่อนเออ โอ้ยิงอัดดูอย่างนี้เลยเหรอ กูถามจริง อันนี้มันก็ใกล้ไปหน่อยนะ ข้างหลังมีตัวมา อ่ะเบ่ง5 นาทีกับเลือดประมาณนี้โอ้ย2ตัวมัน อ่ะเอา เข้าไปเอาเข้าไป วงมา กระโดดกระโดด กระโดดโอ้ยหลัง อยากได้เลือดละผมอยากได้เลือดละ โอ้ เลือดอยู่ตรงนู้นกับเพื่อนโอ้โหมาอีก วงมา โดนวงบีบ อุ้ยพื้น หมดยังหมดยังต้องหมดแล้วต้องหมดแล้ว ไหลแตก ได้เวลาอัด damage ต่อ เห็นว่า damage พอไปไกลๆเนี่ย damage ตกลงน้อยมากนะไม่ได้เยอะมาก ไกลไปหน่อยแล้วอันนี้ไกลไปหน่อยนะฮะ เราจะเห็นว่ามันตกน้อยกว่า SMG ข้อเสียคือมันช้าแค่นั้นเลย โอ้ยโอ้ย ไปไหนล่ะ เฮ้ยอะไร เอ้ยนายทำให้ฉันดูแย่อีกตัวนึงเหรอ ไม่ใช่เลือด ดาวมีคนดาว อุ้ย โอ้ยเข้ามาอัดในโดมไม่ โอเคก็ประมาณนี้นะกันให้เห็นว่า damage ประมาณไหนแต่ผมว่านี้ผมชนะบอสได้นะดูจบเลยก็ได้มั้ง นะจะให้เห็นว่ามันจบได้ละมั้ง เพื่อนมาช่วยแล้ว อย่าลืมนะนี่ajax ผมเวลแค่ เท่าไหร่เองวะ20น่าจะประมาณ20นะ แล้วนี่ผมพยายามใช้แค่ ปืน S เอ้ยปืน machine gun อย่างเดียว นี่ machine gun อย่างเดียว จุดอ่อนอยู่ที่ไหล่อยู่ที่ขา ขาแตกยังหน้า เนี่ยยิงไกลก็ไม่ได้แย่ขนาดว่าแบบยิงไม่โดนนะ แรงเลยแหละ ดูกันไป ขาแตกยังดูสิยังขายังไม่แตกนี่นะ หันมาหน่อยสิ เอากระสุนหมด โธ่ มีไหมนี่มี เข่าขวา เอากลางหลังอีกเพิ่งมาถึง จังหวะลงมาพยายามกด กระโดดวิธีหนึ่งด้วยนะ เพื่อที่ว่า จะได้ไม่ขาหักตอนลง ผมเห็นนะแต่ไม่ทัน เอาเพื่อนไปเกิด อุ้ย เกือบ ทะลุเหรอ เอายังไง คนยิงหลังอะ โอเค เอาโดดอีก โดดเก่ง เนี่ยก่อนลงพื้นกด ทีหนึ่ง อัด damage ได้ เข่า ขอเข่าหน่อย นี่ ก็เนี่ยฮะ damage ของปืนแทมเมอร์ ปืนม่วงด้วยนะ ไม่ใช่ปืนทอง ปืนม่วง เพลย์ ก็สรุปนะ คลิปนี้แนะนำเป็นปืน Thundercase นะครับ SMG อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูบิวกันก็ได้ครับ ไปดูบิวกันต่ออีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน ที่ผมไม่มีของให้ มันผมไม่มีของให้ extract ตรงนี้ปะ ไม่มี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ยิงแบบขำๆมันๆ เอ้ย ลืมของสีม่วงชิ้นหนึ่ง ไม่เป็นไร ชิวๆ <laughs> ดูบิวปืนที่ผมทำไว้นะฮะ จริงๆมันก็เป็นบิวเบสิกแหละ ก็ attack นะครับ ตีเร็วครับ ยิงเร็ว fire rate เนาะ critical rate แล้วก็ อันนี้ผมใส่เป็น reload time reload time เร็วขึ้น เพราะว่าปืนมัน reload ค่อนข้างนานเนาะ ลด แล้วก็ลด recoil ลง อันนี้คือเพราะมันเหลือ ต้องบอกว่า build เนี่ย พอผม build แล้วปืนยังไม่ได้ใส่ assign พวกนี้เลย ไม่ได้ใส่สัญลักษณ์เลย มันทำให้มันใส่โมดูลได้ไม่เยอะ มันได้แค่นี้จริงๆ ใส่ shield เข้าไปเพื่อว่าให้มันยิงแล้วหยุดอยู่กับที่บ้าง เพื่อทำให้เราเล็งได้ง่าย แล้ว damage อ่ะ มันจะ เรียกว่านิ่ง เพราะว่าเราโดนทุก เราสามารถยิงโดนทุกนัดเวลาที่มันติด shield ได้ หรือว่าติด frost นะ โอเค แล้วก็ลด recoil ลง ทำให้แรงดีดมันน้อยลง จะเห็นว่าผมไม่ได้ใส่ crit damage จริงๆก็คืออยากใส่ สามารถกด tab ดู stat ปืนรวมได้นะครับ จะเห็นว่ามันมี crit rate เนี่ย 11% ก็คือใส่เพิ่มมาหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ crit damage 1.6 ก็คือ 1.6 เท่า เราก็ไปดูที่ปืน Weapon list อันนี้ Thundercase ที่ผมบิวไว้ก็คือประมาณนี้ ก็จะเห็นว่ามันใส่คล้ายๆกันนะ ก็คือ crit rate ยิงเร็ว ตีแรงขึ้น reload เร็ว crit damage เพิ่ม magazine size เพิ่มความแม่นยำ แล้วก็ shield เหมือนกัน คือผมชอบธาตุน้ำแข็งนะ มันยิงแล้วมันติด frost ทำให้เราแบบอัด damage ได้ดี บิวก็ประมาณนี้จะเห็นว่าปืน Thundercase ผมใส่ได้เยอะกว่า เพราะอย่างหนึ่งคือปืนทอง ปืนทองมันใส่โมดูลได้เยอะกว่าอยู่แล้ว แล้วมีสัญลักษณ์ให้เลย 2 อัน มันเลยใส่ได้เยอะกว่า crit rate ก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย จะไม่เหมือน machine gun นะ ถ้าเกิดมี build อะไรที่ดีกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีหลังแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมเลเวลยังไม่เต็มด้วย แล้วผมก็คงทำได้แค่นี้ นะแนะนำได้ประมาณนี้อ่ะ ที่สำคัญคือไอ้ปืนไหนๆอ่ะผมว่าไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมีน่าเป็นห่วงคือปืนนี้ คนส่วนมากยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ เฮ้ย นี่เป็น launcher ที่มี crit rate 50% เลยเหรอ ปกติมันจะมี launcher ที่แบบ crit rate 1% อ่ะโอ้ผมไม่มีตัวอย่างให้ดู ก็แนะนำว่าก่อนที่คุณจะบิวอ่ะให้คุณกดเข้ามาดูแล้วกด tab ทีหนึ่งก่อน แล้วดูที่ crit rate ครับว่า crit rate กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า crit rate มันเริ่มมาที่ 1% อย่าไปใส่ crit rate เพิ่มนะครับ เพิ่ม 17% คือ 17% ของ 1% คือ 17.17% อะไรอย่างนี้เลยนะ มันคือไม่ใช่ว่าเพิ่ม 17% จะหมายความว่าจาก 1 เป็น 18% นะ มันต้องระวังเรื่องนี้หน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้า crit rate เริ่มต้นมันมีแค่ 1% ก็อย่าไปอัพแล้วกัน คือผมจะได้มันมี launcher ตัวหนึ่งอ่ะน่าจะเป็น launcher แบบพวก 7 นัดหรือ 9 นัดนี่แหละ มันจะ crit rate แค่ 1% แต่ launcher อันเนี้ย นัดเดียว มี crit rate 50% ก็อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปบิวใหม่ นี่ผมเพิ่งรู้นะว่า launcher ตัวนี้คือผมก็จะว่า launcher ทุกอัน crit rate 1% ไง นะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับอ๋อแถม อันนี้ฮะ หน้าฟาร์มนะ ไปหาฟาร์มกันดู Set Veteran Markman มันบวก crit rate 5% อย่างแรง ถ้าเกิดมี 4 ชิ้นก็บวก Firearm ก็คือยิงแรงขึ้นอีก 6.6% Weak Point 5.8% โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กันไว้ แล้วก็คงยังมีคลิป เกมDescendant กันอีกสักพักหนึ่งนะ แล้วก็เกม Summoner War ยังเล่นอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจไป เดี๋ยว EVA จะเข้าแล้ว เดี๋ยว ต้องมีคลิปทำ EVA แน่ๆแหละ ผมรออยู่ โอเค ไว้เจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย